นี่คือห้า checklist ที่จะบอกว่าคุณคือผู้นำตัวจริง หลายครั้งหลายคราวที่เราก็ไม่ค่อยมั่นใจตัวเองว่า ฉันจะนำคนได้หรอ ฉันก็ยังไม่เก่ง ฉันก็ยังไม่ดีพอ วันนี้ค่ะพี่ตูนขอพาคุณมาดู เพื่อให้คุณรู้กันไปเลยว่า แท้จริงแล้วคุณมีความเป็นผู้นำมากน้อยขนาดไหน พร้อมไหมคะ เรามาดูข้อที่หนึ่งผู้นำเป็นผู้ที่มีความฉลาดรอบรู้ มีไหวพริบปฏิภาณ มีกลยุทธ์วางแผนการในเกมที่คุณกำลังเล่นอยู่ ข้อที่สอง ผู้นำเป็นผู้ที่มีผลลัพธ์ มีประสบการณ์ มองเกมข้างหน้าได้อย่างชัดเจน ข้อสาม ผู้นำเป็นผู้ที่สร้างเกราะกำบังเมื่อมีภัยมา เป็นที่พึ่งพาของลูกน้องได้ทุกเมื่อ ข้อที่สี่ผู้นำเป็นผู้ที่ปลุกพลังใจให้ลูกน้องมีไฟตะลุยทำงานจนสำเร็จ ข้อที่ห้า ผู้นำเป็นผู้ที่มีจิตใจกว้างขวาง ที่จะสร้างลูกน้องให้กลายมาเป็นผู้นำเคียงบ่าเคียงไหล่ เปิดเผยทุกกลเม็ดประสบการณ์ความรู้ เพื่อให้ลูกน้องเก่งเสมอตน หรือให้เขาเก่งมากกว่าตัวเองถ้าคุณมีครบทั้งห้าข้อที่พี่ตูนบอก ขอพูดอย่างเต็มปากเลยว่า เขาเลือกคุณมาถูกคนแล้ว จงเป็นผู้นำที่มีคุณธรรม นำทีมของคุณไปสำเร็จอย่างทรงพลัง และไปสำเร็จอย่างรวดเร็วที่สุดค่ะ